ธรรมนูญครอบครัวหลายคนได้ยินแล้วอาจจะคิดว่าต้องเป็นกฎหมายไหมต้องจ้างทนายหรือเปล่าไม่ใช่ครับธรรมนูญครอบครัวฟ้องกันไม่ได้แต่มันคือกติกาที่ทุกคนในบ้านยอมรับร่วมกันครับข้อ 1 กฎเขยสะใภ้ให้เข้ามาทำงานได้ไหมบางบ้านไม่ได้เลยครับเพื่อตัดปัญหาบางบ้านให้ได้แต่ต้องมีคุณสมบัติและมีเกณฑ์ชัดเจนครับข้อที่ 2 กฎของทายาทอยากเข้ามาทำงานได้แต่ต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนครับไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ข้างนอกก่อนแล้วค่อยกลับมาเริ่มทำงานจริงเพื่อให้คนทั้งบริษัทเชื่อได้ว่าตำแหน่งเนี่ยเป็นเพราะความสามารถไม่ใช่เพราะนามสกุลครับข้อ 3 กฎเงินกงสีค่าเทอมค่ารักษาบ้านรถเบิกได้แค่ไหนต้องชัดเจนมีเพดานและมีเงื่อนไขครับข้อที่ 4 กฎตำแหน่งเงินเดือนการประเมินญาติที่เข้าบริษัทต้องอยู่ในระบบเดียวกันทุกคนครับใครจะประเมินใครตักเตือนใครมีสิทธิ์ปลดต้องชัดเจนครับข้อ 5 กฎการตัดสินใจเวลาเห็นไม่ตรงกันเวลาเห็นไม่ตรงกันเนี่ยต้องทำอย่างไรโหวตไหมใครเป็นคนกลางประชุมครอบครัวเมื่อไหร่ทำให้ทุกคนรู้ว่าเวลามีข้อขัดแย้งเนี่ยจะจบด้วยขั้นตอนไม่ได้จบด้วยเสียงดังครับ